หลวงพ่อสดเนี่ยเก็บโลงศพท่านไว้ท่านสั่งไว้ว่าให้วางไว้ให้คนเนี่ยกราบไหว้ แล้วเลี้ยงพระทั้งวัดเลี้ยงชีทั้งวัดเลี้ยงคนทั้งวัด แต่ท่านไม่ได้ใส่โลงแก้วใส่โลงทึบพระราชทาน ไม่มีใครได้เห็นสรีระสังขารร่างกายท่านไม่มีการทำพิธีเอาสรีระสังขารท่านมาเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนั่นมาห่มนู่นห่มนี่ไม่มีการทำเพราะท่านสั่งไว้ใส่แบบนั้น มันไม่เป็นการไปหาประโยชน์จากร่างกายท่าน ไม่ให้ยินดียินร้ายกับสรีระสังขารท่านว่าจะเน่าหรือไม่เน่าให้มันนอนอยู่ในโลงอย่างนั้นไม่ต้องมีใครไปจับไปวุ่นวาย เพราะอะไรมันจะเป็นโทษเป็นภัยแบบนี้นี่ไงมันจะเป็นกิเลสตัณหาแบบนี้นี่ไง กูจึงชื่นชมวัดหลวงพ่อสดวัดปากน้ำแล้วกูศรัทธาในคำสอนของท่านเพราะท่านสอนมโนมยิทธิเหมือนกัน สัมมาอรหังกูก็เคยสอนให้คนทำ กูสอนธรรมะกูบอกเลยพุทโธก็ได้สัมมาอรหังก็ได้พองยุบก็ได้อานาปานสติรู้ลมหายใจก็ได้ รู้อิริยาบถเคลื่อนไหวร่างกายก็ได้กูสอนทั้งหมดเพราะครูบาอาจารย์พูดถูกหมดถ้าพูดถูกต้องตามหลักคำสอน คำถามคือทำไมวัดปากน้ำไม่เห็นมีปัญหา ทำไมคนอื่นถึงมีปัญหากูไม่ได้ดูถูกเหยียดหยามพ่อแม่ครูบาอาจารย์แบบนั้นคำถามคือมึงรู้หรือเปล่าว่าร่างกายหลวงพ่อสดเน่าหรือไม่เน่าไม่มีใครรู้เพราะเขาไม่เคยเปิด ถูกหรือเปล่า แต่ท่านให้เอาสรีระสังขารร่างกายไว้เพื่ออะไรเพื่อให้คนระลึกนึกถึงคำสอนท่าน ที่ท่านสอนเรื่องการปฏิบัติสมถะวิปัสสนา นั่นน่ะมึงไม่เอาตัวอย่างเขา กูถามแค่นี้เลย โอ้ยตาย